ผู้อำนวยการองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก เยี่ยมเยียนและพบปะทหารผ่านศึกในพื้นที่จังหวัดตรัง
กับผมจ่าสิบเอกปิยะตองนะเป็นนายทหารเวรประจำกองพันทหารราบที่สี่กรมทหารราบที่สิบห้าในระหว่างปฏิบัติหน้าที่การปฏิบัติครับ
แทนพวกกองพันทหารราบสี่กรมทหารสิบห้าครับ ครับ ครับ
กับผมพันพลตรีพิชิตโชติแก้วผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สี่สาม
สำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตกระบี่ค่ะ
หน้า ไปเลย ไปไปแล้ว ยกออก อนุสาวรีย์ พระยารัษฎานุประดิษฐ์มหิศรภักดี ตรงหน้าประหยัด มาลง
หนึ่งสองสามอีกภาพนะครับหนึ่งสองสาม สักครู่นะครับหนึ่งสองสามโอเค
พร้อมครับ บันทึกภาพครับหนึ่งสองสามครับ อีกภาพครับหนึ่งสองสามครับ
สิบราย เชิญผู้บัญชาการองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกมอบของที่ระลึกแด่ท่านผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสาม ผ่านศึกและ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสาม ซึ่งเป็นของฝากเล็กน้อยจากใจของพี่น้องทหารผ่านศึกจังหวัดตรังต้อนรับในวันนี้นะครับ วันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วจะได้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้ช่วยหัวหน้าสำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตกระบี่
เดินทางมาเยี่ยมเยียน ถือว่าสร้างขวัญและกำลังใจ แก่พวกเราเป็นอย่างมาก
อนุญาตบันทึกภาพครับสักครู่นะครับหนึ่งสองสามอีกภาพนะครับหนึ่งสองสาม ขอบคุณครับ ได้นะได้ได้ครับหนึ่งสองสามอีกภาพนะครับหนึ่งสองสามสักครู่นะครับมีวิดีโอครับสักครู่นะครับ ขออนุญาตบันทึกภาพนะครับหนึ่งสองสามขออนุญาตอีกภาพครับหนึ่งสองสาม วิดีโอนะครับสักครู่นะครับ ขออนุญาตบันทึกภาพครับหนึ่งสองสามอีกภาพนะครับหนึ่งสองสาม วิดีโอนะครับ ขออนุญาตบันทึกภาพครับหนึ่งสองสามอีกภาพนะครับหนึ่งสองสามวิดีโอนะครับสักครู่ครับ ขออนุญาตบันทึกภาพนะครับหนึ่งสองสามอีกภาพครับหนึ่งสองสามวิดีโอสักครู่ครับ ขออนุญาตบันทึกภาพนะครับหนึ่งสองสามอีกภาพครับหนึ่งสองสามรอวิดีโอสักครู่ครับ ขออนุญาตบันทึกภาพนะครับหนึ่งสองสามอีกภาพครับหนึ่งสองสามรอวิดีโอครับ ขออนุญาตบันทึกภาพครับหนึ่งสองสามอีกภาพนะครับหนึ่งสองสามรอวิดีโอสักครู่ครับ ขออนุญาตบันทึกภาพครับหนึ่งสองสามอีกภาพนะครับหนึ่งสองสามรอวิดีโอสักครู่ครับ
มอบของที่ระลึกแก่ท่าน
พร้อมครับบันทึกภาพครับ
ผู้บังคับกองพันทหารราบที่สี่กรมทหารราบที่สิบห้า
ขออนุญาตบันทึกภาพนะครับหนึ่งสองสาม
ขออนุญาตครับขออนุญาตบันทึกภาพครับหนึ่งสองสามอีกหนึ่งครั้งครับบันทึกภาพครับ ขอบคุณครับ
และคณะเป็นอย่างยิ่งที่ได้กรุณาเดินทางมาเยี่ยมเยียน พบปะพี่น้องทหารผ่านศึกในพื้นที่ทุรกันดาร ถือว่าเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยฝั่งอันดามัน ที่อยู่ห่างไกลและการเดินทางค่อนข้างลำบาก และความปรารถนาดีของท่าน พวกเราขอให้สัญญาว่า จะประพฤติตน เป็น ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ จนกว่าชีวิตจะหาไม่ สุดท้ายนี้และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพนับถือ ได้โปรดดลบันดาลประทานพร ปกปักรักษาให้ท่านและคณะประสบแต่ความ
ลำดับนี้จะได้ขอเชิญ ตัวแทนของทหารผ่านศึกได้มอบของที่ระลึก
ขออนุญาตบันทึกภาพนะครับ ครู่ครับหนึ่งสองสามภาพนะครับหนึ่งสองสาม
นะครับก็
ได้ครับขออนุญาตบันทึกภาพครับหนึ่งสองสามอีกครั้งครับ
มี ตัวแทน ผู้บังคับกองพันทหารราบที่สี่กรมทหารราบที่สิบห้า
พร้อมครับบันทึกภาพครับ
ขอบคุณครับ
บันทึกภาพเรียบร้อยครับ
วิดีโอได้นะ
องค์การสงเคราะห์ทหารศึก รวมถึงน้องๆนะครับที่ ทำหน้าที่ดูแลพี่ๆนะครับที่สำนักงานเขตปกครองกระบี่นะครับพวกเรายินดีและดีใจที่ได้มีโอกาสมาพบพี่ๆนักรบทั้งสี่จังหวัดนะครับ พวกเราตระหนักเสมอว่า อดีตนักรบผู้เสียสละ พี่ๆทุกท่านและครอบครัวนะครับ เสมือนญาติผู้ใหญ่ของพวกเรา กลับกันต้องขอบคุณพี่ๆนักรบและครอบครัวที่ให้ความเมตตากับลูกน้องผม วันนี้เรามาด้วยความระลึกถึงพี่ๆเรามาด้วยความห่วงใยเรื่องสุขภาพของพี่ๆทุกท่าน ดำรงตนมา ในความรับผิดชอบของตัวเองที่รู้สึกยากลำบากและยังเป็น พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ถึงพี่ๆนักรบ ถามรู้สึกว่า ทหารผ่านศึกเป็นผู้ที่มีเกียรติ เลือด เนื้อและชีวิต เพื่อบ้านเมือง และส่วนรวม ขอให้ภูมิใจ ไว้ทุกเมื่อ นี่คือความหลักที่พระองค์ท่านห่วงใยและ กล่าวถึง นี่คือความห่วงใยที่พระองค์ท่านมีต่อพี่ๆผม ในฐานะ ให้มากที่สุด การเดินทางมาของผมที่ไปทุกจังหวัด ทุกที่
ภาพนะครับหนึ่งสองสาม เรียบร้อยไหมครับเดี๋ยวเราสรุป ขอภาพนะครับถอดแมสนะครับ ภาพนะครับขออนุญาตนะครับภาพนะครับหนึ่งสองสามภาพนะครับ
เดือนนี้ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่จะไปเยี่ยมนักรบที่น่าน ที่น่านเอ่อ โอเค ขาเทียมให้พี่ๆได้ใช้เป็นขาเทียมสมัยใหม่ครับขาเทียมโบราณเราก็จะเป็นลูกไม้ลูกเท้าใช่ไหมครับ เดินค่อนข้างจะลำบาก อันนี้จะเป็นเป็นแผ่นยาง แผ่นโยงข้อ ข้อเท้าข้อตี อืม อันนี้คืออันเก่า แล้วอันเก่ากับอันใหม่สะดวกสบายไม่เจ็บอะไรยังไงไหม อ๋อ
ของเก่ามันแข็งแรง เราเดินเหินอะไรไม่มี มีความแข็งแรงในตัวเราไม่เราไม่ต้องกลัวหัก
ครับ จะเป็นจะเป็นแผ่นเป็นแผ่นกดน้ำหนักและโยงได้ช่วยช่วยดีดตัวได้ช่วยยืดหยุ่นได้ ครับจะไม่เป็นรูปแบบไม้ดำ